สวัสดีครับพบกับผมนะครับเคสคิงจาก AMZ ครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องการทำ Tomas ให้รับไม่เจ็บมือทำให้เจ็บมือยังไงปัญหามือใหม่หลายคนเล่น Tomas ไปเตะเตะ Tomas ไปใช่ไหม เวลาเตะไปแล้วแขนซ้ายตอนที่แขนซ้ายมันมารับมันรับแรงใช่ไหม ซึ่งผมก็เคยเป็นมันแรงเบี่ยงมันเบามันเกี่ยวกันยังไงให้เพื่อนๆลองนึกภาพนะ อ่ะผมยกตัวอย่างก่อนแล้วกันให้เพื่อนๆทายนะว่าอันไหนมันรับหนักอันไหนมันรับเบาให้ดูแค่มือนะ ว่ากะผมรู้สึกเอาว่าอันไหนผมจะรับมือแรงมากกว่ากัน ผมจะทำตัวอย่างแรกอันแรกก่อนนะประมาณ สามสี่ รอบ
Even when the night is cold, I got that fire in my soul. I don't need anything to get me through the night
ตัวอย่างที่สองนะ
in my heart, yeah, it's keeping me alive. I don't need
ให้เวลา ทาย
to make me satisfied, 'cause the music does me good.
เพื่อนๆคิดว่าอันไหนมันหนักกว่ากันครับระหว่างตัวอย่างแรกกับตัวอย่างที่สองตัวอย่างที่สองคือไม่มีแรงเบี่ยง ตัวอย่างแรกคือมีแรงเบี่ยงตัวอย่างที่ไม่หนักก็คือตัวอย่างแรกนะครับสาเหตุที่มันไม่หนักก็เพราะว่าให้เพื่อนๆจินตนาการถึงเรามีก้อนหินลูกหนึ่งใช่ไหม เรามีก้อนหินลูกหนึ่งแล้วเราเอาเชือกผูกก้อนหินแล้วเราลองเบี่ยงมาอย่างนี้ดูมันจะออกมารอบข้างใช่ไหม มันจะมาเป็นวงกลมใช่ไหมแรกๆตอนที่เรายังไม่เบี่ยงน้ำหนักมันยังอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วพอเราเริ่มแกว่งแกว่งแกว่งก้อนหิน มันจะออกมาออกมาออกมาแล้วแรงเบี่ยงน้ำหนักมันจะออกไปด้านข้างมันจะไม่ลงมาอย่างนี้ใช่ไหม น้ำหนักพอน้ำหนักมันออกจากรอบข้าง น้ำหนักแนวดิ่งมันก็ไม่มีก็คือแรงโน้มถ่วงของโลกมันจะไม่มีผลมีผลยังไงวันนี้ผมมาเป็นหลักการหน่อยนะครับ มีผลยังไงเพราะว่าเราเบี่ยงน้ำหนักมันออกจากด้านข้าง แล้วเปรียบเป็น Tomas นะ ผมเตะแรง น้ำหนักมันก็จะออกไปทางด้านนี้ด้านนี้ออกเป็นวงกลมอ่ะ มัน ใครๆหลายๆคนเข้าใจผิดว่า คนที่เล่นบีบอยทำท่า Tomas ต้องยกเน้นๆอันนั้นไม่ใช่ครับคือถามว่ายกไหมมันยกแต่มันไม่ได้ยกทั้งหมดตัวก็คือแรงเบี่ยงมันจะกระจายหารออกไปเป็นสัดส่วน ไปด้านข้างด้านข้างคือถ้าเกิดยกเฉยๆมันจะยกแค่นี้มันจะเป็นแบบนี้นะอันนี้คือยก ยกแบบไม่แบบไม่มีแรงเบี่ยงมันก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือ สาเหตุที่รับเบาก็คืออย่างที่บอกไปว่ามัน มีแรงเหวี่ยงมันจะทำให้รอบเบาถ้าเกิดไม่มีแรงเหวี่ยงล่ะน้ำหนักมันไม่ออกไปด้านข้างแล้วพอน้ำหนักมันไม่ออกไปด้านข้าง มันก็จะมาลงแค่จุดเดียวก็คือมันจะหนักด้านด้านซ้าย เออวิธีแก้มันมีวิธีแก้อยู่ก็คือถ้าคุณทำได้นะ แต่หลายๆคนมือใหม่อาจจะทำไม่ได้ แต่ก็พยายามทำอันดับแรกนะคือ พยายามยืดขาไปให้ทันแรงเหวี่ยง หรือถ้าเกิดคนแรกๆอ่ะจะงอใช่ไหมเวลาตอนเตะ อันนี้พูดถึงปัญหาคนต่อรอบนะคนต่อรอบแล้วรับหนักประมาณรอบถึงสองรอบอะไรประมาณนี้ผมจะไม่พูดถึงปัญหาตอนเปิดนะเปิดได้แค่ครึ่งรอบก็ คุณอย่าเพิ่งดูคลิปนี้คุณก็ทำท่าทำคุณไปพอให้ถึงรอบข้างรอบสองก่อนแล้วค่อยไปดู โอเคนะคือตอนเตะไปอ่ะถ้าเป็นไปได้ให้ตึงขารอบหน้ารอบหลังงอไม่เป็นไร ประมาณนี้เนี่ยเหลี่ยมเก่าผมเป็นอย่างนี้เลยตอนผมเต้นแรกๆนี่แหละเหลี่ยมนี้แหละก็คือรอบหลังงอไม่เป็นไรมันปรับได้แต่พอถึงรอบหน้า พยายามกางขาให้สุด ถึงแม้ตึงถึงแม้มันจะไม่ลอยเหมือนผมก็ช่างก็ลากไปก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดทำให้ลอยได้ก็ดีแต่ถ้าเกิดลากก็ไม่เป็นไร เออถ้าเป็นไปได้ถ้าเกิดพอทำลอยได้ก็ทำให้มันลอยมันจะได้ติดเป็นนิสัย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันก็วนกลับมาหัวข้อข้อเดิมว่าให้ทำบ่อยๆซึ่งผมบอกไปหลายคลิปมากเลยว่าให้ทำบ่อยๆ ถ้าคุณรู้เทคนิคดีแค่ไหนว่าใครเทพมาสอนไอ้โง่คุณมาสอนคุณก็เต้นไม่เป็นหรอกครับถ้าคุณแบบ ไม่ขยันซ้อมไม่แบบไม่ไม่ทำท่านั้นบ่อยๆไม่อยู่กับท่านั้นบ่อยๆคือ อันนี้ผมพูดจริงนะครับก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะต้องขึ้นอยู่กับตัวเราอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือผมแนะนำแนวทางให้คุณทำแต่อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคุณน่ะคุณต้องไปจัดการกับตัวเองเคลียร์ตัวเองดีๆว่า คุณจะซ้อมมันบ่อยแค่ไหนอันนี้คือหัวใจสำคัญของมันเลยนะคนที่เต้นไม่เป็นก็ไม่ต้องไปสงสัยอะไรหรอกครับดูตัวคุณเองก่อนว่าคุณ ซ้อมมันมากแค่ไหนคุณซ้อมต่อเนื่องมันหรือเปล่าหรือคุณแค่ซ้อมอาทิตย์หนึ่ง เดือนหนึ่งครั้งหนึ่งหรือเปล่า หรือหรือมาซ้อมน่ะซ้อมนานแค่ไหนหรือซ้อมแค่สิบนาทียี่สิบนาที ผมเชื่อว่าถ้าเกิดคนขยันจริงๆอ่ะได้แน่นอนสำหรับน้องๆคนไหนที่กำลังขยันในช่วงนี้ไม่ต้องกลัวหรอกครับว่าจะได้หรือไม่ได้ Tomas ผมบอกได้เลยว่าได้แน่นอนครับถ้าคุณทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ และไม่ต้องเอ่อกังวลใจอะไรมากมายหรอกให้คุณทำไปแบบเดิม แค่เอาทริคของผมที่บอกไปไปปรับใส่เล็กๆน้อยๆ ผมบอกว่าให้ยืดขาเตะแรงเหวี่ยงให้ทันใช่ไหม เออผมบอกไป ผมรู้ว่าผมบอกไปคุณก็ทำไม่ได้อยู่ดีว่า เฮ้ยให้ยืดขาให้เตะขาลอยๆให้เตะขาให้มีแรงเหวี่ยงนะมันจะทำให้รอบเบา ผมบอกไปคุณทำไม่ได้อยู่แล้วผมเชื่ออย่างนั้นแต่ ให้พยายามปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆให้มันเป็นเหลี่ยมนั้นนั่นแหละมันจะดีที่สุดค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่มีใครมา เต้นครั้งแรกแบบเต้นแรกๆแล้วตู้มเดียวเป็นมันไม่ใช่ครับมันต้อง จากค่อยๆเดินค่อยๆคลานจนมาเป็นรูปร่างอันนี้สำหรับเรื่อง Tomas ผมก็บอกไว้เพียงเท่านี้นะครับที่มีปัญหาเรื่องอะไรก็มาถามทางเพจได้เลยนะครับอันไหนที่ผมตอบได้ผมก็จะตอบอันไหนที่ผมไม่รู้จริงๆท่านั้นผมไม่รู้จริงๆผมก็จะให้ เพื่อนในกลุ่มช่วยตอบนะครับสำหรับท่านี้ผมก็พอตอบได้ผมก็มาแชร์เทคนิคเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็โปรดติดตามไว้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ